เรียงรายมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานณลิน เดี๋ยวจะให้ดูผลงาน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาน้องหมาออกมาเดินแม่บ้านเห็นสตรอเบอรี่หน้าบ้าน สุกเต็มต้นเลยค่ะโอ้ยกินกะบ่ทันค่ะสตรอเบอรี่สวนน้อยๆหน้าบ้านค่ะ บ้านและ สวนเนาะค่ะเนาะโอ้ยปลูกทั้งดอกไม้ทั้งผักกินได้ทั้งดอกไม้ที่เราได้เดินชมเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บสตรอเบอรี่หน้าบ้านกันค่ะเอาน้องหมาเอาเข้าบ้านแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ
ดอกไม้ สวนดอกไม้และบ้านนะคะ นี่คือหน้าบ้าน ทุกจุดทุกมุมมาดูค่ะฝีมือฝีมือล้วนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝีมือแม่ปางล้วนๆค่ะ โขดหินนู่นนะคะ ริมรั้วค่ะ ดูน้องหมาชอบกินมากเลยหญ้าเนี่ย เดี๋ยวให้หญ้าแทนอาหารเลย
เก็บแล้วก็กินโลดค่ะ เก็บแล้วก็กินโลด หวานมากลูกนี่ หวานมากลูกเนี่ย ดูลูกนี่ค่ะ เก็บสดๆแล้วก็กินโลดค่ะ โอ้ยสุกเต็มเลย
นี่คือสวนผสมผสานของแม่ปางนะคะ เพื่อนๆค่ะ สตรอเบอรี่ลูกดกมากค่ะ สุกเต็มต้นเต็มเลย แล้วก็ กุหลาบ นี่เก็บเลยค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บสนุกสนานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เยอะมากปีนี้ เยอะมากจนกิน บ่ทันค่ะ กินบ่ทันเลยค่ะ ลูกนี้แมงกิน เห็นบ่ หมดค่ะ ทิ้ง ณลินไม่อยากเก็บแล้วณลิน ลูกนี้ก็แมงกิน ลูกไม่ค่อยใหญ่ รอบสามเลยนะคะ เก็บนี่ค่ะ รอบที่สามนะคะเพื่อนๆค่ะ แดงเป็นนั้นเลยค่ะ เก็บมันเลยค่ะ เก็บสนุกสนานเลยค่ะ สตรอเบอรี่สวนหน้าบ้าน ในบ้านปลูกผสมผสานกันนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ปลูกผสมผสาน กับ ดอกไม้ค่ะ นี่คือลิลลี่ ลิลลี่ค่ะ ลิลลี่สวยงามเลย อ่ะ ให้นกกิน
กุหลาบสวยเลย เก็บได้กระแป๋งหนึ่งพอดีค่ะ สตรอเบอรี่สวนหน้าบ้านเนี่ย ปลูกตามทางเดินนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยังอยู่ข้างนี้ยังมีเหลืออยู่ค่ะ ดู ขนาดว่าเก็บหมดแล้วยังมีเหลืออยู่ข้างนี้ ข้างนี้ปีนี้บ่ค่อยสวยค่ะ แม่บ้านถอนออกค่ะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ ก็เหลืออยู่พอประมาณค่ะ แม่บ้านจะถอนออกเอาไว้ข้างเดียวนะคะ เอาไว้ข้างนี้เนาะค่ะเนาะ ข้างในนี่ค่ะ ปลูกพอให้น้องณลินได้เก็บ แต่น้องณลินเก็บหลายรอบหลายครั้ง น้องณลินเบื่อเก็บ แม่บ้านก็เลยเก็บเลยค่ะ แม่บ้านก็เนี่ย เห็นไหมคะ ว่าจะเซาเก็บแล้วก็ยังเห็นก็ยังหยุดบ่ได้ค่ะ นั่นนะ โอ้ย ผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ สตรอเบอรี่หน้าบ้าน นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เราปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลูกเยอะก็เก็บบ่ทันกินบ่ทันเนาะ พอให้ณลินได้เก็บสนุกสนาน แต่ณลินบอกว่าแม่เก็บซะ หนูเบื่อเก็บ หนูบ่อยากเก็บแล้วซะ หนูคร้านเก็บแล้วซะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว เก็บสตรอเบอรี่หน้าบ้านค่ะวันนี้ บรรยากาศดูค่ะ ลมวอยๆ แต่ว่าร้อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่ปาง and น้องณลินนะคะ ที่ support ทุกๆคลิปที่แม่ปางลงไปค่ะ บายค่ะ